กัลยาณมิตรกัลยาณธรรมคะ แม่ตะวันได้มาสร้างพระหยกขาวมณีไว้ที่นี่นะคะ แต่ว่า เราก็สร้างฐานให้ แต่ว่าตัววิหารครอบเนี่ยแม่ตะวันไม่ได้สร้างนะคะ เพราะว่ามีอีกกลุ่มหนึ่งมาสร้าง ทีแรกว่าจะสร้างแล้วค่ะ แต่เขาขอสร้างก็เลยต้องให้เขาสร้าง แต่ปรากฏว่ามันไม่เสร็จค่ะ ทีนี้ก็เลยได้คุยกันนะคะ ก็คงไม่พ้นที่เราจะต้องมาร่วมแรงร่วมใจกันอีกสักครั้งหนึ่งละค่ะ คงไม่ถึงกับตกแต่งแต่อยากให้ กระจกนะคะ มันแล้วเสร็จนะคะ คือ ยังไงดีมันได้ทำไปแล้วเนาะในเมื่อเขาได้ทำไปแล้ว เราก็ทำให้มันแล้วเสร็จช่วยเข้าไปก็แล้วกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้ส่วนไหนก็ส่วนนั้น ก็เดี๋ยวคงจะได้มีโอกาสได้บอกบุญ ญาติธรรมทั้งหลายอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยค่ะ อย่างข้างล่างอย่างเงี้ย มันยังไม่มีประตูอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากจะทำแม่ค่ะ ประตูทะลุไปฝั่งโน้นด้วยกันนะคะ เนี่ยค่ะอยากจะมาใส่ตรงนี้ให้มันเสร็จก่อน พอหลังจากนั้น ก็ค่อยว่ากันว่าเราจะทำอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ คงจะทำเป็นตัวประตูก่อนอันดับแรกนะคะ เนี่ยค่ะมันไม่เสร็จ ภายในเนี่ยค่ะ ก็ คงจะมาใส่เป็นบานประตู เพราะว่าต่อไปตรงนี้ค่ะ จะเป็นกลายเป็น โบสถ์นะคะ กลายเป็นโบสถ์นะคะ เราก็คง ที่จริงรูปลักษณ์อันแรกอะค่ะ รูปลักษณ์อันแรกที่แม่ตะวันว่าจะสร้างนั้นสร้างเป็นโดมนะคะ โดมรูปลักษณะคล้ายๆของทรงอินเดียค่ะ แต่ ก่อนหน้านั้นมีทางทหารเขาว่าจะมาทำก็เลยต้องปล่อยมือนะคะ แต่ปรากฏว่ามันไม่แล้วเสร็จแม่ตะวันก็คงจะต้องได้กลับมาทำอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะมา ใส่แล้วก็หลวงพ่อท่าน ก็เหมือนกับจะเตรียมอะไร เพราะหลวงพ่อท่านบอกว่าก็อยากจะทำก็ทำให้มันเสร็จนะคะ เป็นครั้งสุดท้ายอะไรประมาณอย่างนั้น ก็อยากจะชวน เพื่อนๆพี่น้อง มาร่วมกันนะคะ อีกสักครั้งหนึ่งแม่ตะวันก็คงได้มีโอกาสบอกบุญต่อไปค่ะ นะคะ เดี๋ยวพอ สักพักแม่ตะวันถึงจะขึ้นไปกราบพระหยกนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเตรียมอาหารให้ครูบาอาจารย์ก่อนค่ะ